สวัสดีครับร้าน Ladda Sewingmachine นะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับเจ้า JUKI นะ DDL เก้าร้อยสี่ ผมจะมาแนะนำสำหรับหลายๆท่านนะครับที่ว่าเอ๊พวกจักรดีๆคุณภาพสูงเนี่ยมันเหมาะที่จะอยู่แต่โรงงานหรือเปล่านะครับ ผมบอกเลยนะครับลูกค้าผมที่เขาสั่งซื้อไปนะครับที่ลูกค้าสั่งซื้อไป มีทั้งซื้อไปใช้งานส่วนตัวนะครับแล้วก็ ซื้อไปเปิดร้านซ่อมผ้านะครับ จะมาลองเย็บให้ดูนะครับว่าตัวเจ้า JUKI DDL เก้าร้อยสี่ เย็บผ้าอะไรได้บ้าง นี่ ผมไม่เรียกไม่รู้เขาเรียกผ้าอะไรนะครับบางๆเป็นคล้ายๆตะข่ายนะครับแล้วก็ยืดด้วยนะนี่นะครับ นะ มาดูว่าตัวเจ้า JUKI DDL เก้าร้อยสี่ พวกนี้อ่ามันจะเย็บงานลักษณะอย่างนี้ได้หรือเปล่าตอบโจทย์เราไหมนะครับซื้อไปแล้วเป็นยังไงบ้างยังไม่ได้เปลี่ยนเข็มนะครับผ้าลักษณะนี้แนะนำควรใช้เข็มประมาณเบอร์เก้าหรือเบอร์สิบเอ็ดครับนะ เห็นไหมครับ ให้ดูเลยนะครับ ตัดได้ออโต้นะครับนี่ เย็บมันๆสบายๆเลยนะครับ ชุบ เห็นไหม นะครับ ได้สีแดงนะจะได้เห็นกันชัดๆนะครับผมอ่ะต่อมานะครับ ไปด้วยความรวดเร็วนะครับไม่อยากให้คลิปมันยาวนะ เนี่ยผ้าปกติทั่วไปนะครับที่เราไว้ใช้กันเย็บกันนะครับ มาตัวนี้เสียงเงียบนะครับตัดได้ยกดินผีนะครับเป็นระบบมอเตอร์เข้ามาควบคุมแทนระบบโซลินอยด์จะไม่มีเสียงนะครับ ถอยหลังไฟฟ้าก็ไม่มีเสียงนะต่อมาเสื้อกีฬากันบ้างนะครับเจ้าปัญหาเหลือเกินนะ สำหรับร้านซ่อมผ้านะ ปวดหัวปัญหาโลกแตกนะครับ <laughs> เอาเลยครับ ดูสิมันจะเย็บได้ไหมนี่ด้านยืดนะเย็บด้านยืดนะอ่านะครับ เย็บด้านยืดให้ดูนะครับ อ่ะนี่ให้ดูเลยเห็นไหม ชุบ เนี่ย นะครับ นี่แหละถึงบอกแล้วไงว่าให้มันเจ็บแต่จบนะครับผมสำหรับตัวจักรนะ มา อ่ะตัวนี้ก็ ตัวนี้เป็นผ้าธรรมดานะครับแต่ว่าให้ตัวอยู่นะตัวนี้นะครับ ลองดู ชอบเหลือเกินนะครับไอ้พวกผ้ายืดๆนะ คือถามว่าแล้ว ถ้าจักร มันกระโดดมันแก้ได้ไหมกับงานเย็บผ้ายืดมันแก้ได้นะครับนะมันไม่ใช่ปัญหาอะไรเยอะแยะมากมายครับ เพียงแต่ว่า <coughs> ถ้าเป็นจักรใหม่แล้วเราไม่ต้องไปปรับปรุงหรือไม่ต้องไปเซตไม่ต้องไปอะไรมันก็จะดีกว่าไหมใช่ไหมครับ เนี่ย นะครับนี่ ชุบ ชุบ นะครับ สำหรับตัวฝีเข็มตัวจักรนะ นะนะครับ ชุบชุบ นะครับ อ่ะต่อมาเอาอะไรอีกนะ <coughs> เย็บผ้าบางไปแล้วนะครับผ้ายืดไปแล้วนะแล้วผ้ายีนล่ะนะครับเดี๋ยวผมลองผ้ายีนให้แล้วตัวนี้เดี๋ยวผม เปลี่ยนเข็มด้วยนะครับ ชุบชุบอ่า ชุบ ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับงานผ้าหนานะครับผม ถามว่าเพื่ออะไรนะครับเพื่อลดอาการเข็มหักนะครับเวลาเราเย็บผ้าหนาๆนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้ นะครับ ชิ้นงานนะครับเข็มนะครับสามอย่างนี้ให้สัมพันธ์กันนะครับ ที่เหลือก็สุดแต่ใจจะไขว่คว้าแล้วนะครับผม นะ <laughs> ถ้าเรา ปรับสามอย่างนี้ ให้สัมพันธ์กันการเย็บผ้าเราก็ จะไม่มีปัญหานะครับ สัมพันธ์กันยังไงก็ถ้าผ้าหนานะครับเราก็ขยับเข็มขึ้นนะครับได้เส้นใหญ่เราก็ขยับเข็มขึ้นนะครับนะผ้าบางเราก็ขยับเข็มลงนะครับได้เส้นเล็กเราก็ขยับเข็มลง แค่นั้นเองนะครับนะ อ่ะ เย็บ ตัวนี้ให้ดูก่อนแล้วกัน เงียบกิ๊บถอยหลังเงียบกิ๊บนะครับ นี่เห็นไหม ตัดได้นะครับก็เงียบนะเอามาอีกรอบสิ อืม ตัดลากยาวๆให้ดูหน่อยนะครับนี่ นี่นะครับ ลากยาวๆเนี่ย ปัจจัยมันมีอยู่ สองอย่างนะ หลักๆนะครับถ้าเป็นจักรใหม่นะครับเอาจักรใหม่ก่อนโรตารี่นะครับสองเข็มนะครับ ฉะนั้นโรตารี่ JUKI แท้เนี่ยไม่ต้องไปกังวลอยู่แล้วนะครับ เอาอะไรมาให้ดูดีนะ เออปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเค มาเดี๋ยวผมมา ปาเกงยีนให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะด้านนี้ดีกว่านะครับ ปะลายไหนดีอ่ะปะตามลายผ้าเลยแล้วกันนะครับ อ้าว ขันย้ำไม่มีขันย้ำไม่มีขันย้ำหายนะครับนี่ อยู่ตรงมือเลยครับ ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันฟ้อง error นะครับเพราะว่าปุ่มถอยหลังไฟฟ้าเป็นระบบมอเตอร์นะไม่ใช่ solenoid นะครับ solenoid เขาจะมีขีดจำกัดของการกดนะครับ แต่มอเตอร์ไม่มีขีดจำกัดนะครับฉะนั้นเราก็เอามาใช้แทน คันย้ำได้เลยนะครับนะรุ่นใหม่ๆเขาจะไม่มีคันย้ำมือมาให้แล้วนะครับแบบ manual นะครับ อ่าแล้วไม่ถนัดอ่ะถนัดคันย้ำอ่ะทำไงนะครับ แปดพัน เอ มีครับ เก้าพัน ซี มีนะ รุ่นนั้นก็ได้นะครับนะครับ หรือถ้าอยากได้ เก้าร้อยสี่ นะ ท่านเอาไปฝึกนะครับ ไม่กี่วันท่านจะชินนะครับแล้วพอท่านชินเสร็จปุ๊บท่านจะกลับไปเย็บจักรธรรมดาไม่ได้แล้วนะครับ เพราะมันจะขัดใจทันทีมันจะช้านะครับ เย็บ เอาลากยาวๆให้ดูหน่อยเป็นไงครับไป จักรดีโรตารี่ดีนะครับคุณภาพดีคุณภาพสูงเนี่ยเวลาลากถอยหลังยาวๆนะครับ ลากเป็นคืบเลยนะครับ ได้ไม่ขาด จริงๆจากเก่าก็ปรับได้นะ จากเก่า มันก็ปรับให้เซตได้เพียงแต่ว่าเราต้องรู้จุดนะครับแล้วก็ ดูอุปกรณ์นะครับแต่ละอย่างเมื่อพวกจุดผ่านด้ายนะครับ หลายๆที่จะเจอก็คืออาจจะเป็นแผลเป็นร่องด้ายนะครับพวกนั้นต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วก็โรตารี่อะไรพวกนี้ต้องขอเป็นเกรดดีๆนะครับ เข็มเกรดดีๆแป้นต้องไม่มีแผล ตั้งจังหวะดีๆเย็บลากยาวๆมันมาก พอดีหันหน้าหันหลังไม่เจอหันหน้าหันหลังไปเจอนี่พอดีนะครับ ผ้า พี วี ซี นะครับเดี๋ยวปรับห่างให้ดูกันปุ๊บ ปรับได้เลยนะครับตัวนี้ห่างสุดห้ามิลลิเมตรนะครับตัวนี้ต้องขออนุญาตนะครับ ซิลิโคนนะครับแทนน้ำมันแล้วกันนะครับ นี่เข็มเบอร์สิบสี่นะ นะครับ แต่ก็ไม่แนะนำให้มัน นั่งเย็บแบบนี้นะครับเบอร์สิบสี่นะครับ มีโอกาสหักสูงมากนะ เนี่ย เนี่ย ต้องใช้คำว่าเยี่ยมนี้นะ อืม เออ เออนะครับเนี่ย เอาเข้าไปนะครับ นี่นะ ปาหนังโชว์ซะเลย <laughs> นี่แหละครับ แต่นี้นะครับอ่ะผมจะมาบอกนะครับว่าผม อ่า เย็บแบบนี้ได้ยังไงทำไมจากที่บ้านเย็บไม่ได้นะครับ ก็ ตัวนี้ผมใช้เป็นเข็มเบอร์สิบสี่นะครับเข็มเบอร์สิบสี่ให้ดูดูความหนานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกชั้นนะครับกับเข็มเบอร์สิบสี่ นะครับ ถึงบอกนะครับเข็มดีได้ดี นะครับ มีชัยไปกว่าครึ่ง แล้วจากคุณภาพสูงจากคุณภาพดีๆ JUKI DDL เก้าร้อย C ตอบโจทย์ท่านแน่นอนเจ็บแต่จบต้องตัวนี้ สวัสดีครับ